จังหวะที่เราเริ่มไม่รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร เราเริ่มแบบ freak out เราเริ่มกังวล เราเริ่มเครียดจน มันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอะอันนั้นอะมันต้องเริ่มระวังแล้ว แปลว่าสุขภาพจิตอะมันเป็นตัวกำหนดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะมีความสุขได้มากน้อยแค่ไหน ชื่อมาย กษิรา พรนภดลค่ะ ตอนนี้มายเป็น Branding Manager ที่ ooca ค่ะ ก็ดูแลพวก Marketing Communication ของ ooca ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำ Agency ค่ะ เป็น Strategic Planner ooca ก็เป็นแพลตฟอร์มนะคะ ที่เอาไว้คุยกับจิตแพทย์ หรือว่านักจิตวิทยาผ่านวิดีโอคอล อันนั้นก็เป็นในเชิงของแอปพลิเคชัน แต่ว่าในแบบพวกโซเชียลมีเดียหรือว่า Communication ของพวกเราเนี่ย เราจะพยายาม encourage ให้คนเนี่ยใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตมากขึ้น เหมือนเราก็แค่อยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยเราเข้าใจภาวะที่คุณเป็นอยู่ ทุกอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตหมดเลย เราเข้าใจเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ อย่างเราเราก็ค่อนข้างคลุกคลีกับเรื่อง mental health มาเยอะ พ่อเราเป็นจิตแพทย์เด็กอยู่แล้ว ก็จะพอรู้บ้างว่าพ่อทำอะไร แล้วก็เหมือนพ่อก็จะชอบสอนแง่มุมในเรื่องของแบบสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็ค่อยๆแบบปลูกฝังมาเรื่อยๆ เรื่องของสุขภาพจิตอะเรามองว่ามันเป็นตัว drive เราให้เราฟังก์ชันได้ดีอะมันเหมือนเป็นอวัยวะหนึ่งที่มันสำคัญ ไม่แพ้กับอวัยวะอื่นๆในร่างกายที่เป็น physical อะมันเป็นตัวที่กำหนดความคิดเราพฤติกรรมของเรา หรือว่าอารมณ์ของเราอะไรเงี้ยสุขภาพจิตมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้า หรือว่าไบโพล่าอะไรเงี้ยที่คนมักจะเข้าใจ แต่ว่าเรื่องสุขภาพจิตมันก็คือแค่เราเครียด แค่เราหาทางออกให้ชีวิตตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เอฟเฟกสุขภาพจิตเราแล้ว จังหวะที่เรา เริ่มไม่รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร เราเริ่มแบบ freak out เราเริ่มกังวล เราเริ่มเครียดจน มันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอะอันนั้นอะมันต้องเริ่มระวังแล้ว แปลว่าสุขภาพจิตอะมันเป็นตัวกำหนดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะมีความสุขได้มากน้อยแค่ไหน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็คิดว่าเราจะทำไงดีกับความเครียดนี้อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วช่วงปีใหม่ มันมีอีเวนต์หนึ่งที่เราได้มีโอกาสแบบว่าทำโปรเจกต์เรื่องสุขภาพจิตของเรา คืออีเวนต์เนี้ยมันเรียกว่า Untitled เนาะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ศิลปินหรือว่าใครก็ได้เนี่ยมาแบบแชร์งานศิลปะของตัวเอง โดยที่ไม่ใช้เงิน มันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนงานกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็แบบไม่ใช่ศิลปินไง เราก็ไม่รู้จะโชว์อะไร เราก็แบบวาดรูปไม่เป็น เราก็เลยคิดว่างั้นเราทำอะไรที่มันมี value ให้คนในเชิงของจิตใจละกัน เราก็เลยทำเป็นซุ้มปรึกษาปัญหาชีวิต มันก็เรียกว่า judgment free zone แล้วเราก็แบบมีคอนเซปต์ประมาณว่าเราให้คนเข้ามาที่เนี่ยให้ระบายเรื่องอะไรก็ได้ แล้วเราก็จะรับฟังโดยที่ไม่ตัดสิน ก่อนที่เราจะทำซุ้มเนี้ยเราก็แบบเล่าให้พี่ที่ทำงานฟัง แล้วเขาก็แบบว่าเขาก็เดาในตัวเราแล้วว่าเราจะแบบรับฟังคนอื่นได้เหรอตัวเองเอาไม่รอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในที่สุดคือแฟนเราก็ persuade ให้เราทำให้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นความคิดที่น่าจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าการมี empathy อ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การที่เราเอาใจเขามาใส่ใจเรา มันจะทำให้คนที่ระบายให้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เข้าใจเรามาก อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้แบบ session การคุยอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้น คือเรามองว่า empathy อ่ะเป็นเรื่องที่ทำให้ ชีวิตของคนอ่ะมันมีความสุขขึ้นระดับหนึ่ง ถ้าสมมติว่าแบบคนรอบข้างเรามาระบายกับเรา เราก็จะมี empathy ให้เขาว่า เอ้ย เราเข้าใจสิ่งที่เขารู้สึกอยู่อะไรเงี้ย แต่เราก็มองว่ามุมของคนที่ระบายให้คนอื่นฟังอ่ะ ก็ต้องมี empathy เหมือนกันว่า เฮ้ย คนนี้เขาจะพร้อมรับฟังเราหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยนึกออกปะ โซเชียลมีเดียตอนนี้มันก็ทำให้เรา connect กันง่ายขึ้น อย่างเราเราก็เปิดพื้นที่แบบว่าให้ ask ในแบบ IG Story อะไรเงี้ย ให้คนอะมาระบายเรื่องอะไรก็ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนก็มา ระบายเยอะเหมือนกันเนาะ คือตอนนั้นเราก็มีคนมาระบายประมาณแบบ300 คนอะไรเงี้ย เราก็ตอบมันทุกคนเลย 300 คน มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสามารถเข้าไปแบบเข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ข้อเสียเนี่ย อย่าง Instagram อ่ะมันแชร์ด้านที่ดีที่สุดของพวกเราอะเนาะ มันมีภาวะหนึ่งเรียกว่า imposter syndrome ที่แบบว่าเหมือนอาจจะเห็นคนอื่นเก่ง มันทำให้แบบว่าพอมาดูตัวเองเนี่ย มันก็ไม่แน่ใจว่าเราเก่งเท่าคนอื่นหรือเปล่า มันเกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนในโซเชียลมีเดียของตัวเอง เหมือนทำให้มันเกิดความรู้สึกว่าความมั่นใจของเราน้อยลง self esteem ต่ำลง พอทำงาน ooca เราก็พยายามแบบว่าสร้างคอนเทนต์ที่พูดถึงเรื่องนี้ พยายามบอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจนะที่ you เป็นแบบนี้ที่ you แบบรู้สึกว่าอาจจะตัวเองอาจจะไม่เก่ง ตัวเองอาจจะมีความมั่นใจที่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงมันไม่ใช่เลย การที่เราค่อยๆมาโฟกัสสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งดีๆที่ตัวเองมีมันอาจจะแบบค่อยๆทำให้เรา heal ได้ ความจริงเราชอบคุยกับตัวเองเยอะๆไม่ใช่แบบคุยแบบคุยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็จะแบบ mentally คุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเรารู้สึกอะไรอยู่ ทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ มันก็จะแบบเหมือนถามคำถามตัวเองไปเรื่อยๆทำไมทำไมทำไม คือด้วยความที่หัวสมองเราเวลาเราแบบ เครียดหรือไม่สบายใจอ่ะมันค่อนข้างเหมือนเป็นเส้นด้ายที่พันกัน แล้วเราเหมือนต้องค่อยๆดึงออกมาให้มันเป็นแบบ ให้เป็นเส้นที่เห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆเห็นแล้วว่าปัญหาที่แท้จริงที่เราเป็นอยู่มันคืออะไร เราก็ค่อยๆหาต้นตอของเราไปอะไรอย่างเงี้ย เราอะอยากให้มองว่าเรื่องสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ปกติมากๆมันแบบมันก็เหมือนเราไม่สบายอะเหมือนเราเป็นหวัดใช่คือเรื่องแบบ It's like เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่พูดออกมาเราว่าเป็น step เบื้องต้นที่ทำให้เรา heal ได้ อย่างน้อยอ่ะมันทำให้เราแบบว่าได้ยินเสียงในหัวของตัวเอง มันคือเราค่อยๆได้ยินใช่ไหมแล้วก็เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเราคิดอะไรอยู่ เราพยายามพูดตลอดว่าเฮ้ยมีอะไรก็พูดออกมานะ พูดกับเราก็ได้ เราจะฟัง ความจริงเราก็อยากให้เกิด action นี้เหมือนกันในสังคมเนาะว่า ถ้าสมมติว่าใครเป็นผู้รับฟังได้ก็เป็น ถ้าสมมติว่าใครอยากระบายก็ระบาย แล้วก็อย่าลืมว่าให้มี empathy ต่อกันและกันด้วย ความจริงช่วงนี้ไมค์ก็ทำรายการเรียกว่า Mind Talk เนาะ ไมค์ก็จะคุยกับพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคุยกับแบบผู้เชี่ยวชาญ ก็จะพูดถึงเรื่องสุขภาพจิตนี่แหละ แต่ว่าพูดในประเด็นของปัญหาสังคมที่ affect เรื่องสุขภาพจิต เหตุผลที่ทำ Mind Talk อ่ะเป็นเพราะว่าคือด้วยความที่ooca ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ดูแลเรื่องสุขภาพจิตแบบโดยตรงเนาะแบบมีนักจิตวิทยา มีจิตแพทย์มาดูแล แต่เรามองว่าเราควรจะพูดถึงเรื่องอะไรที่มัน affect เรื่องสุขภาพจิตด้วยมันจะได้แบบครบ loop อะ ว่าเฮ้ยเราก็มองเห็นนะว่าปัญหาสังคมต่างๆอะที่ทุกคนเจอมัน affect เราแค่ไหน และเราจะสามารถรับมือกับมันยังไง เราแค่เหมือน portray ว่าเฮ้ยสิ่งที่ทุกคนบอกใครๆเขาก็เป็นกันอะเฮ้ยบางทีมันก็ affect เราจริงๆนะ แล้วมันไม่ควรที่จะมองข้าม เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะช่วยที่ดูแลเขาให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม ก็ฝาก ooca แล้วกันนะคะ ก็ ooca มีใน Facebook นะคะ ก็ไป search คำว่า OOCA ได้เลย แล้วก็มีใน Twitter OOCAOK แล้วก็ใน IG ooca.ok มันจะต่างกันนิดนึง